น้องไซลาส ครบ1 เดือนฉายแววหล่อแต่เด็ก ขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวจิ๋วคนใหม่ของวงการบันเทิงไทยอีกคนแล้วค่ะสำหรับน้องไซลาส เอสราลี ลูกชายคนแรกของนักแสดงสาว ดิวอริสรา และสามีนักธุรกิจ เซบาสเตียนลี หลังจากลืมตาดูโลกเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาก็มีพี่ๆแฟนคลับ ทั้งรักทั้งหลง แห่ติดตามกันมากมายเลยนะคะ ซึ่งทางด้านดิวอริสราก็ได้เผยถึงความตั้งใจในการเลี้ยงลูกของตนและสามีว่า ตอนนี้คิดว่าอาจจะไม่มีลูกคนที่สองแล้ว แต่ถ้าลูกคนแรกออกมาอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ แต่ณตอนนี้ไม่มีเปอร์เซ็นต์เลย อยากจะเลี้ยงคนเดียวให้เต็มที่ แล้วเราก็ได้ลูกผู้ชายแล้วคือเราคุยกันไว้แล้วว่าจะตามใจเขาไม่เกิน5 ขวบ แต่พอเริ่มโตเริ่มรู้เรื่องแล้วเราก็จะไม่ตามใจ อย่างเสื้อผ้าหรูๆก็จะให้ใส่ตอนที่ยังไม่รู้เรื่อง พอเริ่มโตก็ค่อยสอนว่าอยากได้อะไรก็ต้องทำเอา ซึ่งก่อนหน้านี้ดิวอริสราก็ได้เผยคลิปที่สุดแสนจะน่ารัก ในขณะที่น้องไซลัสถ่ายแบบเป็นครั้งแรกในชีวิตเพื่อเก็บไว้เป็นโมเมนต์แห่งความทรงจำ ซึ่งหนุ่มน้อยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยค่ะ ที่สำคัญยังส่งสายตามองมาให้กล้องอีกด้วย งานนี้ก็ทำเอาคนที่ได้เห็น พร้อมใจกันเข้ามากดหัวใจให้ และยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่า หลงไหลในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องไซลัส และล่าสุดในวันนี้นะคะ น้องไซลัสก็อายุครบ1 เดือนแล้วเวลาช่างผ่านไปเร็วจริงๆค่ะ งานนี้แม่ดิวก็ได้โพสต์ภาพแจกความน่ารักของลูกชายในวัย1 เดือน พร้อมระบุข้อความฉลองครบ1 เดือน ส่วนพี่ๆแฟนคลับก็เช่นเคยค่ะ พร้อมใจกันกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักความน่าเอ็นดูของหนุ่มน้อยกันเพียบเลยล่ะค่ะ